สวัสดีค่ะ อาจารย์เกณิกาเสตาปุระหรืออาจารย์แหม่มนะคะ ลงกล้องส่องพระกริ่งวันนี้กับอาจารย์แหม่มนะคะ จะพาทุกท่านมาชมพระกริ่งปวเรศอีกหนึ่งองค์นะคะ ซึ่งจะเป็นพิมพ์ไหนรุ่นไหน เนื้อโลหะอะไร ท่านใดเป็นคนสร้างและจัดสร้างในปีพศอะไร เดี๋ยวเรามาชมกันอีกครั้งหนึ่งแบบชัดๆนะคะ พระกริ่งปวเรศองค์นี้นะคะ เป็นองค์ที่ได้มาจาก ตระกูลดังตระกูลหนึ่งนะคะ ซึ่งได้รับ การตกทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นนะคะ ก็คือจากตระกูลบุญนาคนะคะ มาสู่เจ้าของพระซึ่งเป็น บุตรหลานแล้วก็ มาสู่น้องชายของท่านอีก ท่านหนึ่งนะคะ แล้วปัจจุบันเจ้าของพระกริ่งปวเรศองค์นี้ไม่ทราบว่า ใช่พระกริ่งปวเรศไหม แล้วก็สร้างตอนรุ่นไหนพศอะไรปีอะไร ท่านก็เลยนำมาให้อาจารย์แหม่มช่วยเช็คดูนะคะ จากที่อาจารย์แหม่มช่วยเช็คดูแล้วนะคะ เราจะเห็นได้ว่าเม็ดพระศกนะคะ ในการตอกเม็ดพระศกเนี่ยอาจจะมีการตอกเล็กนะคะ แล้วก็บริเวณ หน้าหรือการแต่งแต่งตาแต่งหน้าแต่งปากนะคะ ซึ่งลักษณะสมบูรณ์มากนะคะ แล้วลักษณะการแต่ง ลักษณะแบบนี้นะคะ จะคล้ายคลึงกับพระกริ่ง ของกรมหมื่นภูมินทรภักดีนะคะ ซึ่งท่านแกะแม่พิมพ์ถวายสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะคะ ตอนปีพศสองสี่หนึ่งหนึ่งนะคะ แล้วอาจารย์แหม่มคาดว่าพระกริ่งองค์นี้จะสร้างโดย กรมหมื่นภูมินทรภักดีนะคะ แล้วก็สร้างมอบให้แด่ตระกูลบุญนาค โดยที่มีสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีท่านปลุกเสกที่อาจารย์แหม่มแน่ใจนะคะ ก็คือ บริเวณก้นนะคะ ของพระกริ่งปวเรศองค์นี้นะคะ จะมีจานคำว่าโตนะคะ นะคะ ซึ่งเราอาจจะเห็นไม่ได้ชัด เราอาจจะเห็นลางๆนะคะ แต่อาจารย์แหม่ม อ่านได้ว่ามีรอยจานคำว่าโต เดี๋ยวอาจารย์แหม่มจะมีภาพขยายนะคะ แทรกมาให้ดูว่า รอยจานที่จานคำว่าโตเนี่ยอยู่บริเวณไหนนะคะ ลักษณะเป็นยังไง ซึ่งความเก่าขององค์พระนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสนิมเขียวหรือไขซึ่งออกมาจากเนื้อโลหะเก่าเนี่ยมีความเก่ามีความเหี่ยวย่นเนี่ยนะคะเราจะเห็นว่า ผิวพระจะมีความเหี่ยวย่นไปตามกาลเวลานะคะแล้วโลหะที่ผสมกันเนี่ยก็คือโลหะทั้งเก้าชนิดนะคะแล้วประสานกันได้ตามมูลสูตรโบราณเลยนะคะ ก็คือจะเป็นเนื้อสำริดเดชตามที่อาจารย์แหม่มเคยเขียนลงหนังสือเปิดตำนานพระกริ่งปวเรศเอาไว้นะคะแล้วลักษณะ การแกะแม่พิมพ์นะคะสวยงามมาก เห็นไหมคะแล้วก็จะมีคราบไข คราบเบ้า แล้วจะมีสนิมขุมเก่าๆนะคะตามซอกและเราจะเห็นได้ว่าโลหะที่ถึงยุคเนี่ยเป็นยังไงนะคะจะมีการเหี่ยวย่นของโลหะ ให้เราเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะซึ่งอาจารย์แหม่มเนี่ยจะมี ภาพขยายมาให้ดูท้ายคลิปนะคะให้ทุกท่านช่วยกันพิจารณาดูบางท่านก็อาจจะสงสัยว่าเอออาจารย์แหม่มพระกริ่งปวเรศเนี่ยจำเป็นไหมที่จะต้องมีการตอกเม็ดงา อาจารย์แหม่มขอบอกเลยนะคะว่าไม่จำเป็นนะคะบางองค์ก็มีการตอกเม็ดงาบางองค์ก็ไม่มีการตอกเม็ดงาซึ่งเท่าที่อาจารย์แหม่ม ศึกษาและวิเคราะห์มาตลอด สิบกว่าปีที่อาจารย์แหม่มได้เริ่มศึกษาเกี่ยวกับพระกริ่งปวเรศนะคะอาจารย์แหม่มได้มีข้อสังเกตว่าพระกริ่งที่ กรมหมื่นภูมินทรภักดีนะคะหรือพระองค์เจ้าลัดดาวัลย์นะคะต้นตระกูลลัดดาวัลย์ ท่านเป็นพระโอรสของรัชกาลที่สามนะคะซึ่งเป็นพี่น้องกับรัชกาลที่สี่และสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะแล้วท่านดำรงตำแหน่งเป็น ช่างสิบหมู่นะคะเป็นผู้กำกับช่างสิบหมู่ซึ่งพระองค์ท่านเนี่ย เป็นผู้ที่ แกะแม่พิมพ์ถวายนะคะวันนี้อาจารย์แหม่มก็จะมาแนะนำให้ได้ชมพระกริ่งซึ่งหายากอีกหนึ่งองค์นะคะแล้ว คราวต่อไปคราวหน้ารบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์แหม่มด้วยนะคะกราบสวัสดีค่ะ